สวัสดีครับ และนี่ก็คือรายการ 7 Wonder ครับ รายการที่จะมาบอก 7 ข้อเด่น 7 ข้อดีของสินค้าที่อยู่ในร้าน Studio 7 ครับ แล้ววันนี้ครับ ผมจะมารีวิวหูฟัง True Wireless ระดับพรีเมียม จากแบรนด์ Encore ที่ได้พี่ตูน Bodyslam มาเป็นแรงบันดาลใจในการทำหูฟังด้วยนะครับ โดยเฉพาะในรุ่นของ ENCORE Passion ถูกใจสายร็อกอย่างแน่นอน จะรออะไรล่ะครับ ไปพบกันเลยกับ 7 สิ่งมหัศจรรย์ของหูฟัง ENCORE Passion ข้อที่ 1 ดีไซน์เท่สุดพรีเมียม ENCORE Passion ตัวนี้นะครับ ดีไซน์ออกมาได้ถูกใจชาวร็อกจริงๆ ทั้งเท่ดุดัน สวยพรีเมียม โอ้โห ใครเห็นต้องอยากได้อย่างแน่นอนครับ เรามาเริ่มกันก่อนเลยที่ตัวเคสนะครับ วัสดุที่ใช้ทำตัวเคสเนี่ยเป็นแบบพลาสติกอย่างดีนะครับ ตัวเคสก็จะเป็นสีดำแล้วก็มีด้านบนเนี่ยมีโลโก้ของแบรนด์ Encore อยู่ด้วย แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นพอร์ตชาร์จแบบไมโคร USB ครับ ขนาดของตัวเคสก็กำลังพอดี แล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย สามารถพกพาไปกับเราได้ทุกที่ทุกเวลาจริงๆครับ มาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างเป็นแบบ in-ear แล้วก็วัสดุที่ใช้ทำเป็นพลาสติกอย่างดีแข็งแรงทนทาน และใกล้ๆบริเวณที่เราสัมผัสสั่งงานก็จะมีไฟบอกสถานะอยู่ด้วยนะครับ และตัวซิลิโคนที่หุ้ม body ของตัวหูฟังอยู่ก็จะมีติ่งข้างๆซึ่งเวลาเราใส่หูฟังเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่ามันกระชับ แล้วก็ไม่หลุดออกจากใบหูเราง่ายๆครับ แล้วก็ยังรู้สึกนิ่มสบายอีกด้วย รับรองครับว่าสายร็อกมาเห็นเนี่ยต้องชอบอย่างแน่นอน 2. เชื่อมต่อง่ายและรวดเร็ว ENCORE Passion ตัวนี้นะครับ เนื่องจากเป็นหูฟังแบบ True Wireless แล้วเนี่ย แน่นอนครับว่ามันต้องมาพร้อมกับเทคโนโลยีบลูทูธ 5.0 ซึ่งสามารถเชื่อมต่อได้รวดเร็ว สัญญาณเสถียรไม่มีอาการ delay แต่อย่างใดเลยครับ และยังสามารถฟังเพลงไกลได้ถึงระยะ 10 เมตรอีกด้วย 3. ใส่ออกกำลังกายได้สบายสบาย หลายๆ คนเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าพี่ตูน Bodyslam เนี่ยก็ใช้หูฟัง ENCORE Passion ตัวนี้ในการใส่วิ่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันสามารถใส่ออกกำลังกายได้อย่างแน่นอน และยังมาพร้อมกับมาตรฐานกันน้ำ IPX6 อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นน้ำฉีดอัดเข้ามาแรงๆ หรือจะเป็นการออกกำลังกายที่เหงื่อเยอะๆ แน่นอนครับว่าหูฟังตัวนี้ป้องกันไม่ให้มันเกิดอาการช็อตได้อย่างแน่นอนครับ ข้อ 4 ใช้งานได้ยาว ENCORE Passion ตัวนี้นะครับเป็นหูฟังแบบ True Wireless ที่ใช้งานได้ยาวจริงๆนะครับซึ่งตัวแบตของหูฟังนะครับจะอยู่ที่ 60 แอมป์ซึ่งสามารถ standby ได้ยาวๆไปเลย 2 วันเต็มๆ แต่ถ้าใช้งานแบบต่อเนื่องเนี่ยนะครับใช้งานได้ตั้งแต่ 3-4 ชั่วโมงเลยครับผมและถ้าแบตเตอรี่ตัวหูฟังหมดตัวเคสของหูฟังเองเนี่ยก็ยังมีแบตเตอรี่ที่รองรับอยู่ที่ 500 แอมป์นะครับซึ่งชาร์จกับหูฟังได้อีก 5 ครั้งกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นหมดกังวลเรื่องแบตเตอรี่ไปได้เลยครับใช้งานได้ยา วอย่างแน่นอนครับ ข้อ 5 สั่งงานง่ายด้วยเสียง ENCORE Passion ตัวนี้นะครับสามารถสั่งงานผ่านเสียงได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเรียก Siri หรือว่า Google Assistant ได้เพื่อเปิดหาข้อมูล หรือว่าเปิดเพลงที่เราต้องการเพียงแค่แตะสัมผัสที่หูฟัง 2 ครั้งก็จะเป็นการเปิดโหมดสั่งงานด้วยเสียงได้แล้วครับ ข้อ 6 ใช้งานง่ายแค่ปลายนิ้ว ENCORE Passion ตัวนี้นะครับใช้ระบบการสั่งงานแบบสัมผัสเพื่อควบคุม Control Function ต่างๆ เช่น การแตะเบาๆเพียงหนึ่งครั้งนะครับก็จะเป็นการหยุดหรือเล่นเพลง ส่วนแตะค้างที่ข้างขวาก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงหรือเล่นเพลงถัดไป แต่แตะค้างที่ข้างซ้ายก็จะเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้านี้นะครับหรือแตะ2ครั้งเพื่อสั่งงานผ่านเสียงนั่นเองแหละครับนอกจากจะสั่งงานได้ง่ายดายอย่างนี้แล้วนะครับยังสามารถใช้งานได้แบบข้างเดียวอีกด้วย ต้องบอกว่าตอบโจทย์จริงๆนะครับเพราะในบางกรณีเนี่ยอย่างเช่นเราต้องการคุยโทรศัพท์แบบเร่งด่วนเนี่ยนะครับเราก็ต้องการที่จะใช้แค่หูฟังข้างเดียวเท่านั้นและ ENCORE Passion ก็สามารถทำได้ด้วยครับ ข้อ 7 คุณภาพเสียงดีเกินราคา หลายๆ คนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหูฟัง ENCORE Passion ตัวนี้เนี่ยเป็นหูฟังที่ได้รับการพัฒนามาจากพี่ตูนมาอย่างยาวนานกว่า 2 ปี ดังนั้นครับคุณภาพเสียงของหูฟังตัวนี้ทำได้ดีมากๆ ในราคาสบายกระเป๋าสุดๆ ไปเลย โดย ENCORE Passion ตัวนี้นะครับจะเด่นไปที่เสียงร้องที่ทะลุพุ่งผ่านเครื่องดนตรีออกมาเลย ส่วนเวทีเสียงนะครับก็ไม่ได้แน่นจนเกินไปนะครับต้องบอกเลยครับไม่ว่าจะเป็นแนวเพลงป๊อปร็อกหรือว่าร็อกก็ฟังออกมาได้ดุดัน สมกับเป็นหูฟังของพี่ตูน Bodyslam จริงๆครับ หลายๆ คนฟังมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยอาจจะอยากรู้ว่าราคาของ ENCORE Passion ตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ราคาของมันอยู่ที่ 2,490 บาท ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับกับราคาขนาดนี้ และยังได้หูฟังที่เป็น True Wireless คุณภาพเยี่ยมที่ครอบคลุมทั้งการใส่ออกกำลังกายก็ได้ หรือใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้ตอบโจทย์ให้คุณสุดๆ ไปเลย อย่าลืมเป็นเจ้าของกันให้ได้นะครับ วันนี้ที่ร้าน Studio 7ทุกสาขาทั่วประเทศไทย วันนี้7 Wonder หมดเวลาลงแล้ว ผมโดนัทลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ